ล่างลูกล่าง ถ่ายรูปให้ลูกค้าดู
ลูกล่างพี่ลูกล่าง
ตัดเลยเบนซ์ตัดเลย
มารีวิวเร็ว ออก
ขอค่ะ แพ็คของเรื่อยๆเลยจ้า มาค่ะ เสื้อแฟชั่นสาวอวบโปรโมชั่น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้า ลูกค้าขอรีวิวกันนะคะอ่ะ
ไม่ได้เป็นผู้จัดการแล้วนะ
อยากให้เปิดอีกเปิดให้ค่ะ มาดูกันนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้ผ้าแบบไหนอะไรยังไง ชมได้เลยจ้า โอ้อ่ะอ่ะอ่ะนี่จ้า นี่จ้า พันห้าร้อย บาท สี่สิบห้า กิโล อยู่ราวๆ สองร้อยสี่สิบ ตัวบวกลบได้เลยนะรุ่นเนี้ย ไซส์ไม่ได้ใหญ่ออกใหญ่มากๆ ไซส์กำลังดีนะคะ กลางๆ อวบๆกำลังดี ลูกค้ารุ่นนี้สำหรับรุ่นนี้นะคะ ไม่ได้โอเวอร์มาก ไซส์กำลังพอดีเนี่ยค่ะ เป็นรวมแฟชั่น มีทุกผ้านะคะ ลูกค้า ชีฟองคอตตอนลินินโพลีลูกมงลูกไม้นะคะ รวมเนื้อผ้า นี่ นะคะ ผ้าก็สะอาดในระดับหนึ่งเลยลูกค้า เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็เฉลี่ยให้ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะป้าแดง พี่แดงป้าแดง ลูกค้าอยากได้ของราคาดีแบบนี้จัดได้เลย เพราะว่า ไม่ไม่มีไม่เคยมีถูกขนาดนี้นะคะ อันนี้คือเรา พูดตรงเลยนะ ขายรุ่นนี้แทบไม่ได้กำไรเลย แทบไม่ได้อะไรเลยลูกค้า คือเราเอามาติดให้ลูกค้า ที่แบบว่าเออแบบงบน้อย หรืออยากเติมของนะคะ ทดลองขายลงทุนเบื้องต้นไม่สูงอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเอามาติดให้ คือถามว่ากำลงกำไรมันมีไหม <laughs> แทบไม่มีนะคะ ลูกค้า อุ้ยน่ารัก ปักค่ะ น่ารักน่ารักเลย หัวผ้าลูกค้าก็เอาไปคัดไปแยกขายกันเอานะคะสำหรับงานนี้ไม่ผ่านการคัดนะลูกค้า ลูกค้าจะได้ ถ้าลูกค้าซื้อรุ่นนี้ ลูกค้าจะได้ยกกระสอบเลย ไม่ผ่านการคัดหัวนะ ดูงานนะคะ ได้ยกลูกเลย หัวผ้าลูกค้าก็ได้นะคะ เนี่ยดูดิ เชิ้ตฮาวายน่ารักน่ารัก ลายดอก ลายจุด ปักเปิกอะไรพวกนี้ลูกค้าจะได้ทั้งหมดนะคะ ในราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใครจะรับกระสอบนี้พิมพ์รับมาได้เลยนะคะ ได้ตามที่รีวิว แต่ถ้าใครอยากได้ลูกใหม่ลูกค้าสั่งได้เลย นะคะ เรามีสต็อกนะคะ ลูกค้า อุ้ยเนี่ย พี่เขาเรียกหัวผ้า ลายดอกๆเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ เอาไปแยกทำราคาเอา บางคนก็ขายได้ราคาดี พอเหลือหางๆ เราก็เซลล์ได้ในราคาที่ถูกๆนะคะ ขายแบบนี้กำไรดีแน่นอนพี่ โอ้ดูดิงานปักอะไรพี่ขอดูงานปักตัวนี้หน่อย งานปักค่ะพี่ เอาไปรีดนะคะ เอาไปรีดขึ้นมาเนี่ยสวยเลย อ่ะ ตัวนี้เป็นแก๊ปค่ะ เป็นงานแก๊ป บางตัวเป็นงานแบรนด์นะคะ ตัวนี้เป็นฉลุนะ สีดำฉลุ เอาไปคัดไปแยกกันเอานะคะ งานรุ่นนี้ ต้นทุนตกตัวประมาณ หกบาท เจ็ดบาทพี่ หกถึงเจ็ดบาทนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว สำหรับงานรุ่นนี้ ลูกค้าเอาไปทำกำไร เอาไปทำราคากันได้เลย จะขายตัวละ ยี่สิบบาทก็กำไรแล้วนะคะ ขาย สามเก้าสามตัวร้อย พี่ก็กำไรแล้ว ต้นทุนถูกนะคะ ลูกค้างานนี้เป็นงานที่ต้นทุนถูกมาก มีลูกค้าประจำหลายๆท่านที่สั่งกันแบบโอ้โห สั่งแบบ เยอะมากๆนะคะ สั่งขายแบบขายหมดเยอะมากๆนะพี่ ลีตัวนี้ บางคนคือขายดีมากๆอ่ะพี่ บางคนแบบสั่งแต่อันเนี้ยแล้วสั่งสั่งสั่งไม่รู้กี่ ยี่สิบสามสิบกระสอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เพิ่งเริ่มขายเมื่อเดือนที่แล้วเองนะ เพิ่งเริ่มเอามาโปรเมื่อเดือนที่แล้วเองนะคะ สำหรับราคานี้นะ พันห้านี่นะคะ ปกติงานรุ่นนี้เขาจะขายกันอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะพี่ เสื้อรุ่นนี้นะคะ เขาจะขายกันที่ สองพันเก้าร้อย นะ เอามาจัดโปรให้เหลือแค่ พันห้าร้อย นะคะ ดูดิ งานปงงานปัก เนี่ยค่ะ งานสะอาดด้วยนะ ใครอยากได้รุ่นนี้จัดไปเลยค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลนะลูกค้า เคยนับได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กว่าตัวเลยเนาะ สองร้อยสี่ สองร้อยห้า นะคะ โอ้ ตัวนี้ปีกผีเสื้อ อืม มีเชือกรูด เนี่ย โอ้ย ตัวไหนลายดอก ลายวินเทจ ลายสวยๆนะคะ อันนั้นน่ะ ลูกค้าสามารถอัพราคาได้นะคะ ลายวินเทจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลายสก๊อตก็มีแบบส่วนมากแบบละตัวไม่ซ้ำกันเลยนะพี่นะ เสื้อมือสองนะเนี่ยวินเทจนะคะ แขนสั้นแขนยาวนะคะแขนกุดมีรวมมาหมดเลยนะคะ ใครอยากได้สินค้าราคาแบบว่าโอ้ยจับ จับต้องได้โดยที่ไม่ต้องแบบว่าลงทุนอะไรเยอะแยะลงทุนแบบเริ่มแรกยังไม่กล้าลงทุนเยอะ พี่ซื้อเลยรีวิวไม่ส่งฟรีแล้วค่ะพี่กำไรไม่เหลือแล้วค่ะ <laughs> รุ่นนี้หนูขายแทบไม่ได้กำไรเลยพี่ ส่งฟรีไม่ได้เลยอ่ะ นะคะจริงๆแบบไม่ค่อยอยากเปิดรีวิวเท่าไหร่นะเพราะว่ามันขายถูกแล้วแทบไม่ได้อะไรแล้วแต่ว่าลูกค้าขอมาแบบว่ารีวิวอีกได้ไหมรีวิวหน่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยเปิดให้อีกนะคะ จริงแทบไม่ได้อะไรเลยพี่ พูดเลย <laughs> อย่างที่บอกนะคะว่าเอามา ให้ลูกค้า แบบว่าเออแบบช่วงแบบ โควิดแบบนี้นะคะได้มีของถูกๆไปขายกันนะคะบางคนแบบ งบน้อยอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าใครไม่อยากเปิดเองอยากได้ลูกรีวิวก็รับได้แต่ถ้าใครอยากเปิดเองลุ้นเองยกลูกไปเปิดเอง มีกระสอบใหม่นะคะ ฮะ เพลงมีลิขสิทธิ์เปล่าไม่รู้ ขายถูกมากเลยคุณพี่ค่ะจริงๆงานเนี้ย แล้วคือเราเหมามาเยอะไงพี่ เหมามา ตอนนี้ก็น่าจะ ห้าร้อยลูกนะที่ขายขายกันมานะคะ น่าจะหมดไปประมาณเกือบห้าร้อยลูกได้แล้วนะพี่ ไม่รู้ว่าเหลืออีกเท่าไหร่นะ คือเหมาล็อตมาเลยอ่ะพี่แล้วเอามาให้ราคาถูกนะคะ เอามาขายให้ในราคาถูก ต้นทุนประมาณหกบาทเจ็ดบาทเองนะคะเฉลี่ยแล้วดูดิ เอาไปรีดกันนะคะเอาไปรีด รับรีวิวได้เลยค่ะพี่พี่หนุ่ยเหรอพี่หนุ่ยธนพร ปักหมุดให้แก๊ปค่ะตัวนี้ โอ้ลายเสือน่ารักมากเลยตัวนี้แม่เสือ แม่เสือค่ะ หัวผ้านะคะ คัดแยกกันเอาเลยลูกค้า ถูกมากๆนะคะ แล้วก็คุ้มมากๆจริงๆ มีลูกค้าท่านหนึ่งบอกว่าซื้อป้ายเนี้ยอยู่ประจำขายมานานแล้ว แต่ซื้ออยู่ สองพันเก้าร้อย ตลอดเลยนะคะ คือเรายกล็อตมาเลยอ่ะลูกค้า แล้วก็มาทำราคาถูกให้นะคะ จริงๆจะขายสักพันแปดพันเก้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังได้อยู่ไง แต่ว่าเราแบบ <laughs> อยากให้ราคาแบบ ราคาลูกค้าดีๆนะคะ ราคาที่แบบไม่สูงมากนะคะ ก็เลยขายราคานี้นะคะ ใครซื้อได้ซื้อเลยคุ้มนะคะ ลงทุนต่ำมากพี่ความเสี่ยงน้อยนะคะ ลงทุนน้อยนะคะ นี่ฉลุนะ บางคนแบบโอ้ยขายไวๆก็สามเก้า สามตัวร้อยอะไรอย่างเงี้ยพี่ บางคนขายเป็นเลือกหัวผ้า ลายเสือลายดอกสวยๆ ขายตัวละร้อยไปก่อน ตัวละร้อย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 พูดถึงอะพี่สิบห้าตัวพี่ได้ทุนคืนแล้วสิบห้าตัวพี่ได้ทุนพันห้าคืนแล้ว ผ้าเหลืออีกสองร้อยกว่าตัว พี่จะขายแค่ยี่สิบบาท หรือสามสิบบาทเนี่ยมันก็กำไรทั้งนั้นแล้วนะคะ
ใช่คำนี้ของ
ใช่ใช่ใช่เพื่อนพี่ยอด เนี่ยพวกเชิ้ตฮาวายลายดอก ลายเสือ ลายวินเทจอะพี่ แยกขายก่อนนะคะ รีดสักหน่อยนะคะพี่ จริงๆคืองานนี้ต้องรีดบอกเลย <laughs> ถ้ารีดแล้วจะดูดีแล้วก็ดูมีราคานะคะ มีคุณค่าขึ้นมาทันทีนะคะ เนี่ยโอ้ยลายสีสันสวยงามนะคะ แบรนด์อย่างเงี้ยค่ะ อย่างแก๊ป อย่างอะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็ได้ราคาอยู่แล้ว ชุดนอน ห้าพันเก้าร้อย บาทจ้า ชุดนอน ห้าพันเก้าร้อย จ้า นี่น่ารักน่ารักนะคะ ใครจะสั่งสินค้าสั่งได้เลยนะคะ วันนี้เราส่งของปกตินะ โอนไม่เกินบ่ายสามโมงเย็นนะคะ ส่งได้ภายในวันนี้เลยนะคะ ส่งของทุกวันจันทร์ถึงเสาร์อยู่แล้วเนาะ ใครอยากได้รุ่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะให้ชมว่าทั้งกระสอบเนี่ยผ้าเขาก็จะประมาณไหนนะคะโอ้ยเนี่ยน่ารัก ไปรีดหน่อย เนี่ยตัวนี้เห็นไหม ปักดอกไม้เล็กๆนะคะ ดีเทลน่ารักน่ารักอ่ะพี่ เอาไป รีดนิดนึง ลูกไม้นะคะ เคยเห็นเคยเห็นน่ะตาม ไอ จี ตามอะไรนะพี่เขารีดแล้วเขาก็แบบใส่หุ่นถ่ายรูปขายอ่ะ น่ารักมากเลยนะ ตัวสวยๆขายแบบร้อยร้อยยี่ ถ้าตัวไหนปักเยอะๆนะคะปักเยอะๆวินเทจวินเทจเขาก็ขายดีดได้ถึงตัวละสองร้อยเลยนะ แล้วแต่แบบแล้วแต่ความสามารถเนาะ ปักอีกแล้วนะคะ งานปัก ไม่ต้องคิดเยอะเลยพี่ต้นทุนตกห้าบาทหกบาทนะคะ ไม่ต้องเราไม่ต้องเครียดเลยว่าอุ้ยต้นทุน มาก็แพงแล้วแล้วจะไปขายเท่าไหร่อะไรเงี้ยพี่มันจะไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยอะ เพราะว่ามันต้นทุนถูกนะคะ ห้าบาทหกบาท ใครอยากได้ใครอยากลองขายสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ inbox มาได้เลยนะ ตัวนี้ก็ปักนะคะ ผ้าก็ไม่ได้หนานะคะผ้าบางเบาใส่สบายนะคะหน้าร้อนแบบนี้ ขายได้ งานลูกไม้ กระสอบหนึ่งอ่ะพี่พันห้าได้ผ้าสองร้อยกว่าตัวนะ เยอะมากนะคะ รีวิวให้ชม ทุกตัวนะคะ เผื่อใครอยากได้เนาะ กระดุมมุก ไซส์ไม่ได้ใหญ่โอเวอร์มากนะคะลูกค้าไซส์ก็แบบกำลังดีกำลังดีนะคะ ไซส์แบบ กลางๆนะคะขายง่ายนะคะฮะ อะไร ใคร ลูกไม้อีกแล้วเนี่ยค่ะ ฮะ <laughs> เชิ้ตฮาวายค่ะตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ เอาไปคัดไปแยกเลยลูกค้า อย่าง อ่า ใครมีหน้าร้านมีลงตลาดอย่างเงี้ยนะคะ ราวนี้ อ่า ราวนี้ตัวละห้าสิบ ราวนี้สี่สิบ อะไรเงี้ยพี่ เลือกสวยๆนะคะ สวยมากก็ราคาสูงหน่อย สวยน้อยก็ drop ลงไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ขาดทุนแน่นอนนะคะ ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะคะ งานรุ่นนี้ โอ้นี่ปักวะนี่ อ๋อ สกรีน ดิ โอ้ ใครชอบจัดได้เลย แต่แนะนำเลยนะคะ ถ้าพี่แบบ คลีนเขานิดนึงอ่ะ รีดนะคะ ดูมีราคาขึ้นมาอีกแน่นอนนะคะ ราคาดีขึ้นมาอีกแน่นอน แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆอ่ะ เอาไปเท เอาไปกองให้ ให้เขา ให้คนเลือกอ่ะ ราคามันจะ มันจะได้ไม่สูงอ่ะ มันจะราคาแบบ ได้ไม่ ไม่ ไม่เท่าแบบรีดขึ้นราวนะคะ นี่น่ารักตัวนี้ หาไม่เจอ <laughs> อันไหนหัว อันไหนหาง โอ้ย อันนี้ลายโหลูกไม้สีทองนะคะ ลูกค้า ลูกไม้สีทอง นี่พี่แซมไม่เข้าเหรอ
ฮะ
พี่แซมไม่มาเหรอ
อ้าวเหรอ
พี่แซมไม่มาเหรอ
อ๋อพี่แซมไม่มาเลย
อืม
ก็ถ้ามีงานก็มา แต่มันก็ขับอยู่แถวนี้แหละมีอะไรก็เรียกได้
อุ้ยชอบตัวนี้จังเลย อะไร พี่ตัวนี้น่ารัก เป็นส้มนะคะ เป็นลายส้มแบบนี้ เนี่ยเอาไปรีด เอาไปทำแบบให้มันดูแบบ น่าซื้อนะ ขายได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นผ้าที่แบบว่า อ่า เป็นผ้านอกอะพี่ ผ้าเขาจะดีนะคะ มันจะไม่ ไม่เหมือนแบบ โหล ผ้าโหล เสื้อเย็บโหลที่แบบผ้าบางๆอะไรพวกนี้นะคะ แล้วใส่แล้วมันไม่เหมือนใครด้วย นี่ ไม่ซ้ำใครนะคะ ไม่เหมือนแบบเสื้อแฟชั่นบ้านเราอะ แบบเดินไปเดิน เดินตลาดก็แบบคนนั้นก็ใส่เสื้อเหมือนเราเลยอะ <laughs> ลายเดียวกันเลยอะไรอย่างเงี้ย จะคนละอารมณ์กันนะคะ แบบนี้ ผ้าแบบนี้ นี่ลายดอกนะคะ อันนี้ก็ลายดอก
ฮาวายปะ
อืม เหมือนแบบเชิ้ตฮาวายอะไรประมาณนั้นนะหลายตัวอยู่นะ ไปแยกกันเนาะ เชิ้ต ใส่ทำงานนะคะ พนักงานออฟฟงออฟฟิศเขาก็อาจจะ เลือกซื้อนะคะ พันห้าจ้ะ ราคากระสอบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าใครสนใจสั่งกันเข้ามาได้เลย เป็นราคาถูกที่สุดแล้วนะคะ <laughs> ใน ในโหมดเสื้อแฟชั่นแบบนี้นะคะ ลูกค้า ราคาถูกที่สุดเลย ราคาเริ่มต้นเลยนะคะ เพราะว่านอกจากตัวนี้พันห้ามันจะมี สองพันห้า สามพันห้า อีกนะคะ แต่คือตัวนี้เป็นราคาเริ่มต้นเลย เนี่ยพันห้าก็งานดีแล้วนะ แต่ถ้าใครที่แบบอุ้ยอยากได้แบบว่า ดีกว่านี้อีก ก็ตามตามราคาดูดิลายดอกนะคะ ตัวนี้น่ารัก เป็นฉลุทั้งตัวเลย เป็นสีฟ้าและฉลุทั้งตัวเลยนะคะ ฉลุก็ได้ราคาเหมือนกัน สองร้อยกว่าตัวเลยนะคะ ลูกค้าหารแล้วอยู่ประมาณหกบาทเจ็ดบาทนะคะ ลูกค้าต่อตัวนะ ต้นทุนนะคะ ใครอยาก ลองจัดเลย ราคาดีจริงๆค่ะ ราคาจับต้องได้นะคะ ราคาไปต่อได้ ราคาประหยัดนะคะ ประหยัดงบประมาณ ประหยัดต้นทุน ประหยัดทุกอย่างเลยพี่ ราคานี้นะคะ ผ้าดีด้วย นี่ โอ้ลายแบบ ลายจัดเต็มจัดเต็มก็ราคาสูงหน่อยอย่างที่บอกเลยพี่เอาไปคัดไปแยกกันเอานะคะ เพราะว่ากระสอบที่เราขายเนี่ย มันไม่ได้ผ่านการคัดหัวผ้าไป มีลูกค้าหลายท่านที่ทักมาขอคัดหัวขอเปิดคัด คือคัดหัวผ้าเนี่ยหมายความว่าเลือกแต่ตัวที่สวยๆเท่านั้นออกไปนะคะ แล้วที่เหลือไม่สวยอย่างเงี้ย ก็เอามาขายถูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่ไหมพี่ แต่ว่าเราไม่ไม่ได้ทำแบบนั้นไงเรายังยังไม่ได้ให้ให้ใครคัดนะคะ คือกระสอบเนี่ยคือ มายังไงขายอย่างนั้น เพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้ทั้งตัวสวย สวยมาก สวยน้อยได้หมดนะคะ อุ้ยตัวนี้เก๋จังเลย เนี่ยค่ะ ลายดงลายดอกลูกค้าจะได้หมดเลย ว้า ตามนี้เลยลูกค้าค่ะ ป้ายโลกนะคะอ่าเขาจะเขียน oversize blouse นะคะ ลูกค้าตรงตัวเลยนะคะ เสื้อแฟชั่น oversize นะคะ หรือสาวอวบนั่นเองพี่ เพราะว่ามันไม่ได้โอเวอร์มากนะคะ มันไซส์กลางๆนะคะ ใครสนใจอยากได้นะคะ ดูรายละเอียดจบแล้วนะคะ สนใจจริงๆ แคปหน้าจอทักข้อความมาได้เลยนะพี่ พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ